ท่านผู้ชมมีอะไรอยู่ใต้พุ่มไม้เนี่ย นั่งเล่นชิวๆแต่กลับมาเจออะไรเนี่ยว้าย มันคืองูอะไรเอ่ย ไม่กล้าเข้าไปดูเลย จะมานอนอะไรอยู่ใต้ร่มไม้เนี่ย ไปไปเข้าในป่า น่ากลัวมากตัวสีน้ำตาล เห็นแต่ลำตัวไม่รู้หัวไปอยู่ไหนเริ่มเลื้อยแล้ว กระดิกตัวแล้ว ไปไป เข้าในป่าไป หนีเขาก่อนนะท่านผู้ชม เขาไม่ไปเราไปดีกว่า